สวัสดีครับ พาพี่น้องมาเบิงน้ำทะเลครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ทางเส้นนี้นะครับก็ ไปพุ่นละ ไปเขื่อน นะครับ ลองขี่เขาไปเบิงมันสิเละบ่ ตอนนี้น้ำท่วมมาเบิดแล้วครับพี่น้อง ตอนนั้น เห็นว่าเรือครับพี่น้อง นี่ เป็นตะลิโตนครับ เขากำลังถอกครับ เขากำลังงามครับ เขากำลังงามเลย ออกห่วงงามๆ ตอนนี้เป็นน้ำทะเลแล้วครับพี่น้อง เส้นทางนี่ที่ถ่ายให้เบิ่งครับ เป็นเขากำลังถอก ออกห่วงกำลังแก่กำลังพอเกี่ยว ตอนนี้ท่วมเบิดแล้วครับพี่น้องนี่ครับ อยู่บ้านกอกแก้วครับ ขี่รถ ลงไปอีกเบิ่งมันสิไปได้บ่ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นท่าเรือย่อมๆเลยครับพี่น้อง นี่ ก็เป็นทะเลแล้วครับพี่น้อง เป็นทะเลหนองแปน ทะเลหนองเอืองว่าไปนะครับ น้ำเริ่มเน่า นี่หน้าเขา โอ้ยเป็นตะลิโตนครับลมหนาวมาแล้วพี่น้องบ้านนี้ ทะเลหนองแปน นี่ หน้าเขากลายเป็นทะเลพี่น้องเอ้ย เขากำลังสิถอกงามๆ บรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่หนองแปนครับ ยังบ่ทันถึงหนองแปนออกจากบ้านกอกแก้วมานะครับก็ท่วมแล้วครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิพาไปถนนเสนันครับเขาหาปลาครับพี่น้องทางไปหนองแปนเด้อ ไปบ่ได้หรอกคือสิถอยครับบ่กล้าไปครับถอยดีกว่า น้ำลึกครับ อ๋อมาเบิ่งบรรยากาศยกสะดุ้งหมานบ่ครับ
บ่ไปไหนครับน้ำบุญคุณไข่เนี่ยอยู่น้ำบุญ
ว้าทางนี้บ่หมานบ่
โตล่มครับโตล่ม
โต้ล่มโอ้มาเบิ่ง
คนละถุงให้ได้เอาบ่
ถุงจักบาทละนั่น
ถุง <laughs> มันไม่ถึง
บ่ถึงถุงเนาะโอ้ขายน้ำบ่ทันเด้นี่
แก้วนี้นี่20
แก้วละ20ครับ
สาวน้ำมันที่แหละน่ะสาวหนึ่งเอาซะละ
เอ้า เออเอา
เออ
โอ้จอกละเศร้าวันนี้แหมใครก็ซื้อน้ำหวานกินเนี่ยเนาะ <laughs> อ้าวสวัสดีครับ
อิ่มเบิดเฮือน
อิ่มเบิดเฮือน ถ้ากินน้ำบ่อิ่มแน่เนาะ
บ่
โอ้นี่
ได้กินผู้เดียวเท่าละแก้วนั่น
ได้ผู้ละจอกผู้ละจอกนี่ เอา
ยกเอาบ่ทันเลยเงิน
ยกเบิ่งเงินนี่ เต็มอัญะ เอามันหนีไปใส่ละ
มันเล่นตัวเดียวมันก็มาตัวเดียวอยู่
โอ้
เรื่อยๆยกเรื่อยๆ
ยกเรื่อย
มันสิมีมันพลาดมันว่าคือกันนั่นล่ะ
ๆเดี๋ยวมันก็มาเนาะ
ลุงเอาไว้ยกตอนเย็นไอ้ไว้กินตอนเย็นตอนนี้เขาจะไม่ได้กินนะเขาใช้เที่ยง
ว่า
เพราะมันเที่ยง
ใช่ล่ะ
ไปแล้วจ้ะ
ไปล่ะ
ไปให้คนละ20 บาทเมื่อ
โอ้ยเขา
คนนี่
ตอนค่ำ
สั่งไว้
สร้างไว้แล้วบ่
ให้เพิ่นเอาไปให้
โอ้นั่นนั่นว่ายากดอกเพิ่นนี่
ให้
เดี๋ยวก็มา
เพิ่นได้กินก่อนนะ
สวัสดีครับ
สั่งก่อนนั่นล่ะ
ใส่ละอันพ่อไปใส่ละ
อยู่แถวนี้แหละมันมาไทยเศร้าไทยแรงแล้วไม่เคยเอาปลาไปกินจะขึ้น
บ่ไทยเสาไทยแรงบ่เคยเอาปลาไปกิน
เราบ่ซื้อเด้บ้านเราซื้อเราก็บ่ซื้อเราเฮ็ดเราก็บ่ซื้อเด้
เพิ่นหาแต่เงินเนาะ <laughs> หาแต่เงิน
เราบ่กิน
เพิ่นบ่มีหน้า บ่มีหน้าที่ซื้อ
กินปลาน้อยเรากินปลาใหญ่
โอ้เป็นจังไดทั้งนี้หมานบ่
ไปอันนั้นถ้วยนึง
ถ้วยหนึง
ไอ้พี่น้องไปแล้ว
ขายให้พี่น้องแล้ว ทั้งผลเป็นจังไดพ่อทั้งผลเป็นจังไดเขา
นี่
มีผู้หาบ่
บ่ผมแลนไปพุ่นเลยคือกันนั่นล่ะ
บ่มี
ไปมาเดี๋ยวนี้พุ่นฮอดไอ้ปูพุ่น
ฮอดปูก็บ่มี
บ่
เอา
บอกยายนี่มาแต่อาบน้ำอยู่ทางสุด
ว่า ควรมาล่ะ
บอกพื้นเล่าเล่ามาล่ะพุ่น
บ่ตายง่ายตัวนั้นเว้าเพิ่นบ่แม่นเพิ่นขนปลาไปเบิดล่ะบ่ขนปลาไปเบิดล่ะบ่นั่น
คันผู้ใดอยากได้ต้องจอง
จอง
ขายดีครับ
ขายดีครับ <laughs> ปาดผู้หากับมีหน้าที่หาเนาะผู้ซื้อกับมาถ่าซื้อเอา โอ้ยขายดีครับเลยฮะ
แดดร้อนก็มาเรื่อยๆเลย
บ่ปาดมาเบิ่งคุ้ยหากินยาบ่
อีกฝูงหนึงอยู่พูน
พูดเนี่ย
มันลงไปมุดลงไปกินยาอยู่ใต้น้ำเลยกินต้นเขาเนี่ย
โอ้มุดกินหญ้า
กินต้น
ในน้ำเนี่ยต้นเขา
เพราะว่าน้ำท่วมมันมึงเลี้ยง
โอ้บ่มีหมองเลี้ยงนั่นน่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ลงไปมุดไปกินหญ้าได้นั่น
เออเดี๋ยวมันก็ถ้าว่ามันติคาบต้นเขาขึ้นมาแล้ว
บ่
คาบขึ้นมา
ไอ้ยะ
พุ่นมันกัดเลยมันคาบมา
ห่วยมันสิบ่ผิดกฎหมายบ่เขากินเขาอ้อขั้วกินเขาเพิ่นเนี่ย
โอ้ตอนนี้มุดโดนเลย
โอ้โธ่
พุ่นพุ่นหันมาเต็มปากมาขึ้นมา
ไอ้ยาพูดมาขึ้นมาละ
นั่นขึ้นมาแล้ว
โอ้ เอามันก็หูหาเนาะ
เออให้ฉลาดแห้ง
เอา
เออ
มุดลงไปกินหญ้าบ่นี่แม่
เออ
พุ่น
ทั้ง
เต็มข้างทางเลยเนาะ
ทั้งลูกมันแมนเบิ้ลพุ่นพุ่นพุ่น
ปาโทพี่
มันไม่น้อยๆเด้จันพุ่นฝูงนึงอยู่หนองแป้นพุ่นเด้
โอ้ฝูงนึงอยู่หนองแปง
เออ
ตัวนี้ฝูงน้อยวะ
ฝูงนี่ประมาณ20กว่าโตเลยนะ
ปาโท
ฝูงไงก็50โตพุ่นแล้ว แต่ละฝูงแต่ละฝูง
โอ้
พุ่นพุ่นพุ่นอีกแล้ว
ลงไปอีกล่ะโอ้คุ้ยมุดน้
โอ้ยผมทึ่งเลยเห็นมัน
ำพูดอะนั่น
วิธีเอาตัวรอดมันไหม
หันหาหญ้าหากินข้าวเนี่ยหันนั่นมุดกินเลย
วน มุดลงไปเลย
เอาก็บ่ย่านตกน้ำเนาะ
<laughs> มุด โอ้มันท่วมหัวอยู่เลยนี่
มันท่วมหัวเลยนี่
นี่เห็นว่ามันมุดลงไปนั่น
มุดลงไปกินข้าวเสยวันเถอะ
เสร็จแล้วมันก็ขึ้นไป
อ๋อ
เคี่ยวเอี้ยง หมดแล้วมันก็ลงมาไหม
นั่นนั่น
เห็นไหมมัน
นั่น
<laughs>
โอ้มันก็ว่ายน้ำเป็นคือกันเนาะ
เออวายเป็นแล้ว
คุ้ยครับคุ้ย
โอ้ตอนนี้จังน้อยเนี่ยบ่ายสามสองบ่ายสามนี่แตกกันมืดเลยนี่เต็มเลยเลย
แต่วุ่นๆเลย
ลอยขามมานี่
โอ้ยน้ำเนาะปวด
เต็มเลย
แต่นายเนาะ เขาหาปลาได้มั้งนี่บ่
เอออยู่พุ่นเขาก็ตกปลามัน
ได้บ่
ตกปลาแน่แล้วก็มันบ่มีมาหาแล้วล่ะมันน้ำมันไหลแล้ว
น้ำลายล่ะ
ตอนเย็นก็เพิ่งก็สิใส่หม่องนะใส่หม่องหาใส่หม่องหาฟาดเบ็ด
โอ้ใส่หม่อง แต่นายเนาะเป็นทะเลเลยเนาะ
เออ ครับเป็นทะเลเลยแหละ
อ๋อมันขึ้นอีกว่านี่หรือส่งตัวเหรอ
ส่งตัวแล้วอาจารย์
ส่งตัวแล้วเนาะโอ้ยังสิขึ้นมาอีกเด้อ
เบิ่งแล้วน้ำส่งตัวแล้ว แล้วก็เสียหายหมดแล้วเนาะว่ามัน
เสียหายเบิดแล้วนี่
แม่นพื้นที่ แคบๆด้วยนี่
นี่ธงเพิ่นธงหยังเกาะ
ธงไอ้หนองแป้น
หนองแปนเลยบ่นี่
หนองแปนหนองปลาข้าว
หนองปลาข้าว
นั่นแหละ
นี่ธงหนองแปนหนองปลาข้าวทางที่เขาไปตอนนั้นท่วมเบิดล่ะ
ท่วมหมดแล้ว
ที่เขาลงไปน่ะ
หน้าหนองแปนเท่านั้นท่วมหมดแล้วไปบ่ได้แล้ว
มาท่วมเบิดแล้วไปว่าได้แล้ว
ไปบ่ได้แล้ว
แน่เฮือนเพิ่นอยู่หันได้จังไดสิไปได้
ใช่ละ
ก็เฮือนเท่านั้นเด้
อยู่เขื่อนหุ่นบ่
เออ
อ๋ออยู่หันก็ไปบ่ได้แล้วเขาก็ขึ้นมาหมดเลย
ขึ้นมาเบิดล่ะ
เอาข้วยเอายังขึ้นมาหมดเลยเอาอุปกรณ์ขึ้นมาหมดเลย
โอ้ อพยพขึ้นมาแล้ว
แม่นครับ
ตอน
เดี๋ยวน้ำลงเขาก็สิลงไป
โอ้โหพวกซีดเบ็ดบ่น่ะ
พวกฟิตเบ็ด
โอ้นั่น โอ้ยน้ำปากอ่าวนี่
เอาเขาเก็บแล้วบ่เนี่ย
ง่ายฐาน ง่ายไปใส่ฐาน โอ้ยไปนำหาบ่สันไปทางไหนบัดนี้ บอกเพิ่นเด้อนี่นัก
เดี๋ยวบ่ยากว่าเพิ่นมีระบบใหม่อยู่
<laughs> ไม่ขี้โก้เลย ไปแล้วพุ่นน่ะ8755อุปกรณ์หากินเพิ่น เอาไปทางไหนก่อนเป้าหมาย
โอ้ยผู้ว่าอยู่เลาะราศีพุ่นครับ
ไปล่าสีพุ่นบัดนี่ ไปทางเขื่อนบ่ ฮอดบ่
บ่ฮอดครับ
บ่ฮอดเขื่อนเนาะ
หาท่อน้ำไหลอยู่ครับ
หาท่อน้ำครับตอนนี้กำลังหาหมอง
ให้หมานก่อนเด้อสิแจ้งว่า
หาหมองใหม่ โอ้ได้หลายแล้วเด้อมื้อนี้เด้อที่ เอาไปโชคหมานครับ